สุขใดเสมอด้วยความสงบไม่มี สวัสดีวันพุธ คาถาพระฉิมพลี คุณแม่บุญเรือน โตบุญเติม เรียกโชค เรียกลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนา ภวันตุเม โอวาทธรรม พระสุปฏิปันโน หลวงปู่คำดีปภาโส วัดถ้ำผาปู่นิมิต จังหวัดเลย สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม มารที่เข้ามาผจญนั้นมีมาก ต้องระวังด้วยสติปัญญาจึงจะพ้นวิสัยได้ อวิชชานี้สำคัญ มันค่อยส่งสมุนเข้าล่า ล้อมเมืองไว้ทุกประตู ถ้าเราเผลอสติ มันโจมตีทันที พวกสมุนมารนี่ชำนาญวิชากองโจรที่สุด ว่องไวเฉียบพลัน ไม่มีการอืดอาด ไม่รอช้า ถ้ามีโอกาสก็เข้าโจมตีล่าเมือง จับจิตใจของเราเป็นเชลย บงการให้เป็นไปตามใจชอบ ให้โลภหลงไปตามคำสั่งของมัน ทางเข้าออกของสมุนมารคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ถ้าแม้เราอ่อนแอ เราสู้ไม่ได้ ชาตินี้เราก็หมดที่พักพิง เพราะอวิชชาเป็นเหตุ